สวัสดีครับ Hi Hi <coughs> ว้าว คนเข้ามาเร็วมาก สวัสดีครับ Today we gonna celebrate for 800K followers. อือฮึพี่เพิ่งตื่นเหรอไม่ครับ ทำงานเสร็จแล้ว เพิ่งกลับมาบ้านนะครับ อุ้ยคอเสื้อเป็นรอยเลย สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Guys, today at 4 a.m. We're gonna celebrate for my 800K followers. ดีใจ ขอบคุณนะครับ วันนี้มีของจะให้พวกเธอด้วย ตื่นเต้นไหมล่ะว่าคืออะไร ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ช่วยบอกได้ไหมว่าตื่นเต้นไหมขอร้อง พิมพ์มาบอกหน่อยว่าตื่นเต้น ตื่นเต้น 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 <laughs> นั่นแหละครับ ก็4โมงเย็นนะ4โมงตรง at 4 a.m. เอ้ย no, not 4 a.m. I mean 4 p.m. We gonna celebrate. Yep. ไปเรียนกันนะสุดหรอไปเรียนเลยครับแป๊บนึงนะ อุ้ยชาให้ทายว่าสุดหล่อกำลังทำอะไร สุดหล่อกำลังแต่งหน้าอยู่ครับ ฝึกเองนะฮะ จะได้ไม่ต้องไปลำบากใคร เออ มันได้อย่างงี้สิเว้ยเฮ้ย เราเองก็แต่งหน้าดีเหมือนกันนะเนี่ย มีคนเขียนว่าเควินปูน Who is Kevin? Hi Kevin. Hi.
Oh my god, too much. This one too much. เจ๋งว่ะ ใช้อะไรคะขาวจัง ใช้ฟิลเตอร์ครับ ทุกคนครับ ผมตื่นเต้น เพราะว่าของขวัญนี้ชิ้นนี้ผมอัดตอนนี้ผมเหมือนจะป่วยด้วย เอ้ย อัดอะไรเราไม่ได้อัด เออ นั่นแหละ แล้วผมทำไว้สองของขวัญไม่ได้มีแค่วันนี้ด้วย จะมีหลังจากนี้ คิดว่าวันไหนอารมณ์ดีจะปล่อยอีกหนึ่งอันนะครับ มีของขวัญหนึ่งอันก่อน นะฮะ โอ้ใครรู้แฮชแท็กเราบ้าง ใครรู้แฮชแท็กเราบ้าง ที่ต้องใช้วันนี้ คือผมยังจำไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เลยมาถามทุกคน แล้วช่วงนี้คือไลฟ์บ่อยเป็นประวัติการณ์มากอะยังไม่รู้แฮชแท็กหรอ แฮชแท็กอะไรบอกหน่อยได้ไหม <laughs> ผมจะได้บอกได้ รู้แต่จำไม่ได้ ช่วยดูให้หน่อยได้ไหม แล้ววันนี้ก็ไปทำงานมาอีกแล้ว แต่เดี๋ยวจะได้พักสักครู่แล้วครับ สักครู่ที่แปลว่า 3-4 วัน แล้วก็กลับมายาวๆ มิตรของปูนคูณ800,000ย่ามิตรของปูนคูณ800,000นะครับ800,000เลยเหรอ แกบ้าเหรอ เยอะมากขอบคุณนะครับ ผมยุ่งมาก ผมยุ่งมาก ผมยุ่งที่แปลว่าไม่ได้ผมยุ่งอย่างนั้นนะ ผมแบบเส้นผมอะยุ่งอะแล้วก็จะมีคนเขียนว่า speak English please. I mean, my hair's like so messy, like my room. ชื่อบบพี่ปูนชื่ออะไรคะลองมาเดาชื่อจริงปูนกันดีกว่า วันนี้จะบอกชื่อจริงแล้วกัน พิเศษเลยนะเนี่ยถึงบอก Oops oops oops.
ใส่ถุงเท้ากันถุงเท้าอะไรน่ารักปะ My socks เดี๋ยวมีของขวัญให้เลย4 โมงเย็นนี่แหละ ช่วงนี้ปูนคุยกับอะไรอะ แฮชแท็กชื่ออะไรนะปูนลืมอีกแล้วอะไรปูนมิดคูณ800,000นะ ช่วงนี้ อะไรอะ มีเพื่อนเข้ามาดูไหมนะ มิตรของปูนคูณ800,000นะครับ ชื่อแฮชแท็กฝากกันด้วยนะครับแฮชแท็กมิตรของปูนคูณ800,000 yeah that one hashtag at 4 p.m. Thailand time you know เดี๋ยวอีกประมาณ คือมาแวะมาหากันนิดนึงเดี๋ยวจะ Q&A time Q&A กันได้นะครับสัก3คำถามเดี๋ยวไปละ Are you single? Absolutely yes. แว่นซื้อจากไหนคะซื้อจากTikTok ครับฟิลเตอร์2คำถามมานะ พี่ปูนชอบคุยคนเดียวจริงไหมไม่จริงนะครับคุยครับมีคนชนะปูนแล้วคือเตโช พี่ปูนชื่อเล่นชื่ออะไรคะชื่อปูนครับพี่ปูนชื่ออะไรคะชื่อปูนครับ นี่ปูนอ่านคอมเมนต์อย่างรวดเร็วเลยนะพี่ปูนชื่ออะไรคะชื่อปูนทำไมทุกคนถามคำถามเยอะจังมันเป็นมุกเหรอหรือปูนตามอะไรไม่ทันปะ ชอบฟิลเตอร์นี่ยังพี่ปูนชื่ออะไรคะอะไรอะ เฮ้ย พี่ปูนชื่ออะไรคะทำไมมัน อะ What does it mean? My name is Poon. What's your name? Poon. คืออะไรเกิดอะไรขึ้นทุกคนเหมือนคนเป็นพันแกล้งผมอยู่ตอนเนี้ย ทุกคนคิดดูดิคนเป็นพันกำลังแกล้งผมอยู่ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ ช่วงนี้ไลฟ์ขายหล่อไหมคะ TikTok ล่าสุดก็ขายหล่อนะ พี่ปูนตัดผมบ้างไหมคะตัดไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่คอน จริงๆอยากตัดผมสั้นๆเลยพี่ปูนชื่ออะไรคะคืออะไรอ่ะ พวกคุณลุมบูลลี่ผมเหรอ50 กว่าคนเนี่ยมารวมตัวกันเลยนะเดี๋ยวผม60ละ60 กว่าคนละส่งมาพี่ปูนชื่ออะไรคะอ้าวหายไปละ พี่ปูนชื่ออะไรคะคืออะไรอ่ะ คือแฟนคลับอะเขาจะเหมือนศิลปิน เธอรู้ใช่ไหม แล้วการที่พวกเธอพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันทำให้ฉันดูแย่นะ มันทำให้ฉันดูเป็นคนพูดอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไม่จริง เข้าใจไหมล่ะ พี่กั๊กสุดหล่อ ขอบคุณครับ แต่จริงนะกั๊กเป็นตัวละครที่ นิสัยดีที่สุดตั้งแต่เล่นมาบนโลกใบนี้เลย คือตัวอื่นดีมากๆเยอะแล้วเว้ย แต่กั๊กแม่งคือแบบสารปูนกั๊กคือแบบ พ่อพระ ของแท้ นิสัยกั๊กคือแบบโอ้ แม่งคนดีคนดีแต่แปลกนิดหน่อย เดี๋ยวมาผมรู้แล้วผมต้องทำอะไร เดี๋ยวมาแป๊บนึง See me at the hotel. แล้วก็ไปกินข้าวพวกเจจี ชึบ อ่ะมาแบก อย่าลืมนะครับเล่นแฮชแท็กกันด้วยวันนี้บุญตามอ่านทุกอันเพราะวันนี้บุญว่างบุญก็จะนั่งเล่นกับทุกคนนี่แหละ สัญญา เลย Please use that hashtag so I will read every single one. I promise. ผมรู้แล้วผมต้องทำอะไรผมต้องทาครีมกันแดด เพราะว่า ผมเป็นคนไม่ทาครีมกันแดดเลยแล้วแขนผมเปลี่ยนสีแล้ว พี่ปูนกินข้าวกี่โมงครับวันนี้ประมาณบ่ายโมงอะครับเวิร์กช็อปยาวมากจนเอ้ย ทำงานยาวมากจนแบบ จนแบบ นั่นแหละ ยาวจน ไม่มีเวลากินข้าว พี่ปูนเลี้ยงแมวไหมครับเลี้ยงแต่หมาครับ ถ้างั้นเดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่นะครับโอเคไหม อีก17นาทีนะครับมาเล่นแฮชแท็กกัน บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวมาเล่นแฮชแท็กเดี๋ยวเจอกันใน X นะครับผม บายเดี๋ยวมาเจอกันนะใครที่เรียนไอ้วันนี้มันวันหยุดปะวะแต่ถ้าใครเรียนอยู่หรือใครอะไรก็ตามก็พักผ่อนกันเตโชปะ เตโชมึงอยากมาไอ้นี่ปะ เตโช กูให้มึงขึ้นแป๊บมึงกันได้ไหม มึงมาดิมึงมาดิ มึงมาดิ โนอะไรไม่มันมาแค่เสียงได้เพื่อนทำอะไรอยู่มึงมาแป๊บนึง ไอ้น้องมาแป๊บนึงธนบัตร เตโชมึงขึ้นมาก่อนเชื่อกูขอร้อง นั่นแหละครับทุกคนไปเล่นเทรนด์กันได้นะวันนี้แล้วก็เตโชมึงไปเล่นเทรนด์ด้วย <gasps> เตโชมึงไปเล่นเทรนด์ด้วย กูอยากคุยกับมึงมากอะตอนเนี้ย เหมือนสีสันในชีวิตมันหายไปอะ จอยเร็ว เร็ว <laughs> มาแล้วเว้ย เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย ธนบัตรธนบัตรธนบัตร
พี่ ถึงบ้านแล้วเหรอ
ถึงบ้านแล้วเพิ่งทำงานเสร็จแต่มึงพูดไม่ได้นะว่างานอะไร
โอเค
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเราจะ บรรลัยกัน
ผมยังไม่รู้เลย
เป็นไง ทำอะไรอยู่น้องชาย
นะ ผมนอนอยู่ผมยังไม่อาบน้ำเลยตั้งแต่เช้าอ่ะ
อยู่ห้องเหรอเออมันเข้ามาจอยแบบไม่ต้องเปิดกล้องได้มึง
อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ยมันไม่เปิดห้องได้ไม่แบบไม่เพิ่งรู้
ใช่ วันหลังมึงไลฟ์เดี๋ยวกูเข้าไปจอย
เพราะว่าเข็มขัดสั้นไงเพราะว่ามันคาดไม่ถึง
โดนแล้วหนึ่ง เออคาดไม่ถึง
แล้ววันนี้
รีวิว
4 โมงพี่มีทำอะไร
รีวิว กล่องดักไดซ์หน่อย
ทำไมอ่ะ รีวิวเหรอ
อืม
ให้รีวิวอะไรอ่ะมันเยอะไปหมดเลยอ่ะ
เออเยอะมากอ่ะไม่เดี๋ยวเอาไว้วันหลังนัดไลฟ์กันแล้วค่อยรีวิวทีเดียวก็ได้
เยอะไปหมดเลยอ่ะ เออได้คือมาคุยด้วยแป๊บนึงนี่แหละพี่ชายไม่มีอะไรหรอกไปกลัวละไปไลฟ์ต่อไป
ได้ เอ้ยเดี๋ยวไม่กูจะไปแล้วมึงเล่นแฮชแท็กด้วย
อ่ะ เอาเหรอ แฮชแท็ก อะไรอ่ะ
แฮชแท็กชื่ออะไรนะครับทุกคนผมลืมไปละ
พี่ทำอะไรแฮชแท็กอะไร
ไม่มันครบ
ผมไปเล่น
เขาแฟนคลับเขาจะ celebrate ให้ไงฉลองเฉลิมฉลอง
เมื่อเช้าตื่นมาเมื่อเช้าตื่นมาเขาไปส่อง800,000 ฟอลแล้วนี่
เออ
โอ้ยยินดีด้วยพี่ชาย
ไม่เขาจะมาฉลองที่แบบเตโชมาจอยไลฟ์กับพี่ต่างหากล่ะมันเป็นเรื่องดีกว่า
ฮะ คืออะไรวะพี่
หยอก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 นั่นแหละมึงไว้นัดกันเล่นบงเล่นบาส
ได้ได้ได้โอเคโอเค
ทำไมมึงดูไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยนะในนี้มึงดูแบบดูเรียบร้อย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยไม่เอา
เออทุกคนอยากโอ้บุญจะฝากน้องเตโชด้วยนะครับน้องบุญเอง
เออ เฮ้ยขอบคุณครับพี่ชาย
นะครับฝากด้วยครับ อนาคตไกลคนนี้บุญเชื่อบุญ
โอ้ยพี่อย่าชิอย่าอวยผมเยอะไม่เอา
เออกูขอเอาตัวเองให้รอดก่อนแต่นั่นแหละ
โอ้ย
ได้คุยกันมึง
เออได้ไว้คุยกันพี่
ส่งดอกไม้ให้กูด้วยกูเห็นนะส่งดอกไม้ให้กูด้วย
เออเห็นแล้วส่งไง
เดี๋ยวรอ
เออ
มึงไลฟ์กูจัดแบบอันใหญ่ๆให้เลย
เฮ้ยเอาปลาวาฬเลยนะงั้นอ่ะ
ประวันได้ประวันได้เดี๋ยวหาประวันให้
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่รู้อ่ะแต่เห็นแบบว่าเห็นว่ามันแบบเห็นเขาส่งกันอ่ะแบบเคยไปดูแล้วมีคนส่งกันอ่ะ
เออใช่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 หรือบางอันมันก็จะเป็นแบบเป็นหมาแบบ <laughs> นี่กูเอาหมามาจริง
<laughs> พี่ชอบหมาไงใช่ไหมขนาดเสื้อพี่ยังเป็นลายหมาเลย
เย็นกูชิวชิวกาย
<laughs> ชิวกาย เออนั่นแหละพี่ไม่กลัวละ
ครับ
เดี๋ยวไปเล่นแฮชแท็กละกันโอเคนะครับ
เอ้ยหยอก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 แต่ว่าเออได้ก็ขอบคุณมาก
อ๋อเหรอ เออเดี๋ยวทำให้ไม่ต้องห่วงโอเคครับพี่ชายไว้เจอกันนะ
นั่นแหละพักผ่อนนอนเยอะมึงไว้เจอกันดึกนะ
ได้เจอกันพี่ชายไปละบ๊ายบาย
บุยบุยเดี๋ยวปิดไลฟ์เหมือนกันฝากน้องเต้โชว์ด้วยนะครับฝากดังๆด้วย
เฮ้ยขอบคุณครับพี่แล้วมันออกไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปพร้อมกูนี่แหละมึงเดี๋ยว
ออกไงอ่ะโอเคโอเค
ไปพร้อมกูนี่แหละเจอกันมึง
โอเคพี่